สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY คลิปนี้ผมจะทำเป็นคลิปแนวทางการทำภาคจ่ายไฟฟรีจากทีวีเก่า ผมจะตัดให้มันเหลือแค่นี้เองครับ โดยคลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำภาคขยายเสียงจากทีวีเก่านั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆก็ยังคงเห็นร่องรอยการตัดตรงนี้อยู่นะครับจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวยังไงผมจะทำเป็น playlist ทีวีเก่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับข้อดีของภาคจ่ายไฟฟรีของทีวีเก่านั่นก็คือนะครับมันมีชุดกรองความถี่สัญญาณรบกวนทิ้งไป ไฟมาสม่ำเสมอ มีชุดจ่ายไฟให้เลือกหลายชุด วิธีการต่อก็ไม่ยุ่งยากครับ สามารถต่อไปใช้งานได้เลย แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะต่อใช้งาน เพื่อนๆต้องรู้ขอบเขตของเขตไฟร้อน และก็เขตไฟเย็นซะก่อนนะครับโดยถ้าสังเกตจากบอร์ดในส่วนที่เป็นเส้นทึบสีดำฝั่งขวาเนี่ยครับ จะเขียนคำว่า hot แสดงว่าบริเวณนั้นมันเป็นไฟที่มีแรงดันกระแสที่สูง เพื่อนๆไม่ควรที่จะไปยุ่งกับมันนะครับ หรือเอามือไปสัมผัสขณะที่เสียบปลั๊กใช้งานอยู่ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับที่เขียนว่าฝั่งโค นั่นก็คือในส่วนที่เราจะต่อใช้งานครับ มาดูในส่วนของแผงผังวงจรกันบ้างนะครับ ว่าภาคจ่ายไฟเนี่ยมันทำงานอย่างไร จะได้รู้ขอบเขตการทำงานของมันครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยไฟมันจะวิ่งผ่านฟิวส์นะฮะ หลังจากนั้นมันก็จะมีชุดกรองความถี่หรือชุดฟิลเตอร์ ดักสัญญาณรบกวนทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ผ่าน bridge ไดโอด ตรงในส่วน bridge ไดโอดตรงนี้นี่เองนะครับ ที่มันจะทำหน้าที่แปลง เอ ซี ให้เป็น ดี ซี แล้วก็ rectify ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็นไฟ ดี ซี สามร้อย โวลต์ กว่าๆเนี่ยแหละครับ มาพักที่ C สี่ร้อย โวลต์ หลังจากนั้นมันก็จะผ่านวงจรผลิตความถี่จาก ไอ ซี หรือทรานซิสเตอร์ ทำการได้สัญญาณให้กับหม้อแปลงฝั่งปฐมภูมิ หลังจากนั้นไฟก็จะออกมาจากหม้อแปลงฝั่งทุติยภูมิครับ ออกมาเป็นไฟกระแสสลับนะที่มีความถี่สูงมาก ซึ่งไฟที่เอาพุตออกมาตรงนี้นะฮะค่อนข้างคงที่และก็มีความสะอาดมากเลยทีเดียวครับ ทำให้เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรกับมันมากนะฮะ rectify ด้วยไดโอดเพียงตัวเดียว เพื่อทำให้มันเป็นไฟฟ้ากระแสตรงก็เพียงพอแล้วครับ หลังจากนั้นก็ทำให้ไฟเรียบขึ้นไปอีกนะครับ โดยการต่อเข้าไปที่ capacitor นะฮะ โดยขั้วที่ออกมาจากไดโอดเนี่ยเข้าขั้วบวกของ capacitor ครับ และก็กาวของหม้อแปลงเนี่ยก็ต่อเข้าขั้วลบของ capacitor เพื่อนๆก็จะได้ขั้วบวกและขั้วลบออกมาใช้งานนะครับ มาดูในวงจรจริงกันบ้างนะครับ นี่ครับไฟบ้านจะเข้าตรงนี้ ผ่านฟิวส์ ผ่านฟิลเตอร์นะฮะ และก็ผ่านไดโอด Rectify เข้า ซี สี่ร้อย ออกมาผ่านวงจรสร้างความถี่ แล้วก็ส่งมาให้หม้อแปลงครับ พอออกหม้อแปลงมานะครับ ไฟก็จะออกมาเป็นหลายชุดเลยครับ ผ่านไดโอดในแต่ละชุดเข้าคาปาซิเตอร์ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูด้านหลังนะครับ เราจะต่อไฟบวกออกไปใช้งานนะฮะ หลังไดโอดพวกนี้นะครับ ก็คือตรงส่วนนี้นั่นเอง หรือแถวคาปาซิเตอร์ขั้วบวกตรงนี้ก็ได้ครับ ส่วนไฟลบเพื่อนๆก็เอาบริเวณขั้วลบของคาปาซิเตอร์ หรือว่าเอาตรงส่วน ground บริเวณนี้ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นขอบเขตที่เราจะตัดก็อยู่ในช่วงประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตัดวงจรนะฮะ โดยเหมือนเดิมครับ ผมจะใช้เป็นเลื่อยเหล็ก เลื่อยเอาเฉพาะในส่วนที่ผมต้องการ แล้วก็ได้ออกมาแล้วครับ โดยผมวัดไฟทั้งสี่จุดนะฮะ ได้ค่าออกมาดังนี้ครับ จุดที่สองนะฮะ วัดไฟได้ สิบสอง โวลต์ จุดที่สาม วัดไฟได้ สี่สิบ โวลต์ครับ จุดที่สี่ วัดไฟได้ หนึ่งร้อยสิบสอง โวลต์ จุดที่หนึ่ง ผมวัดไฟไม่ขึ้นนะฮะ น่าจะเกิดจากไดโอดพังครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับแนวทางการทำภาคจ่ายไฟฟรีจากทีวีเก่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ